สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่ๆน้องๆมาเก็บลูกราสเบอร์รี่อยู่สวนหลังบ้านนำกันจ้า ก่อนสิไปชมคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้า
เป็นต้นราสเบอร์รี่เนาะจ้ะ สุก เก็บกิน บ่ได้ดูแลมันเนาะจ้ะ ไปซื้อเขาก็แพงๆเด้นี่ โอ้ เละ นี่พวงแดงๆ อ๋อ กะหลายอยู่เด้อล่ะ กะหลายอยู่เด้อล่ะ เดี๋ยวไปหาแนวมาใส่ก่อนเนาะจ้ะ บ่ได้ดูแลมันก็เป็นหน่วยหน่อยๆเนาะจ้ะ อ๋อ พอดีฝนตกใส่เนาะจ้ะ มันต้องปลูกใหม่เนาะจ้ะ เพราะว่าอันนี้มันเก่าละ ต้นสตรอเบอรี่ป่า อ่ะ ร่วง เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อจ้ะ ต้องใส่สองมือ <laughs> มือเดียวบ่ถนัด
นอนเพิ่งตื่น
คนนอนเพิ่งตื่น
คลิปนี้ก็พาพี่ๆน้องๆมาเก็บราสเบอร์รี่อยู่สวนหลังบ้านเนาะจ้า และนี่ก็เป็นราสเบอร์รี่ที่เก็บมาได้ทั้งหมดเนาะจ้า เพราะว่าส่วนหลายก็กินไปนำเนาะจ้า เก็บไปกินไป ก็เป็นราสเบอร์รี่ที่ปลูกเองอยู่สวนหลังบ้านเนาะจ้า พอดีว่ามันก็เก่าแล้วเนาะจ้า มันก็แก่แล้ว บ่ได้ตัดแต่งกิ่ง บ่ได้ปลูกใหม่เพิ่ม มันก็เลยหน่วยน้อยลงไปจ้า ปีนี้ได้บ่หลายคือปีที่ผ่านมาเนาะจ้า แต่ว่าถ้าไปซื้อเขาก็แพงอยู่เด้จ้า ลูกราสเบอร์รี่นี่ เพราะว่าเคยไปเห็นอยู่ในห้างกับในสวนที่เขาขายอยู่เนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแค่นี้เนาะจ้า ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ